ตอนนี้การเลือกตั้งอเมริกานะครับ โจ ไบเดนกำลังนำ Trump อยู่นะฮะอยากรู้ว่าธีมการลงทุนหุ้นอะไรน่าสนใจไปดูกันเลย สวัสดีครับผม Mr.LikeStock นะครับผู้เขียนหนังสืออ่านงบการเงินขายดีทั้ง2เล่มนะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะเวียนมาในช่องของผมในวันนี้นั่นเองนะครับก็หากชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe แล้วก็ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับในวันนี้เนี่ยนะครับผมก็จะมาคุยเรื่องธีมการลงทุนนะครับในกรณีที่ว่า Biden ชนะการเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีคนที่ 46 ของสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับว่าจะมีธีมการลงทุนอะไรบ้างที่น่าสนใจในกรณีนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าไอ้ตอนนี้ที่ผมกำลังอัดอยู่นะครับผมอัดในคืนวันที่ 5 นะครับพฤศจิกนะครับซึ่งก็ผ่านการเลือกตั้งมาแล้วประมาณ2วันนะครับตอนนี้ก็คะแนนก็สูสีค่อนข้างมากนะครับไม่ว่าจะเป็น Biden กับ Trump เนี่ยค่อนข้างสูสีก็ยังเหลืออยู่1รัฐนะครับก็คือรัฐเนวาดานั่นเองก็คือเป็นรัฐที่จะตัดสินนะครับว่าใครนะจะได้เป็นประธานาธิบดีคนถัดไปของอเมริกานั่นเองนะครับ ก็ต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ Biden นำอยู่หน่อยๆนะครับตอนนี้ Biden เนี่ยมีคะแนนอยู่ประมาณ264คะแนนนะครับถ้านัดรัฐเนวาดาเนี่ยนะครับก็ถ้าเกิดว่าชนะเนี่ยก็จะได้อีก6เสียงนะครับก็จะรวมกันเป็น270ซึ่งก็เพียงพอในการที่จะชนะเป็นประธานาธิบดีนั่นเองนะครับ โอเคล่ะดังนั้นเนี่ยตอนนี้ก็ Biden ก็มีโอกาสค่อนข้างสูงมากนะครับที่จะได้เป็นประธานาธิบดีต่อไปนะ โอเคขอนิดนึงแล้วกันนะครับเพื่อจะได้ทุกท่านที่เข้ามาดูเนี่ยจะได้พอเข้าใจว่าระบบการเลือกตั้งของอเมริกาเป็นอย่างไรบ้างเนี่ยผมขอเล่าสั้นๆนิดนิดแล้วกันนะครับก็คือว่าในสหรัฐอเมริกาเนี่ยในการเลือกตั้งประธานาธิบดีเนี่ยเราจะไม่ได้ใช้คะแนน popular vote นะครับหมายถึงว่า1คน1เสียงแล้วเลือกใครมากที่สุดเนี่ยเป็นประธานาธิบดีไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เขาจะใช้วิธีการแบ่งเป็นรัฐนะครับแล้วก็จะทำให้เลือกตั้งในแต่ละรัฐนะครับแล้วก็ใช้ในระบบที่เรียกว่า winner takes all ก็คือว่าคนที่ชนะในรัฐนั้นๆจะได้ผู้แทนในแต่ละรัฐนั้นไปทั้งหมดนะครับซึ่งผู้แทนแต่ละรัฐเนี่ยจำนวนไม่เท่ากันนะครับขึ้นอยู่กับโครงสร้างประชากรถ้าเกิดว่ารัฐไหนประชากรมากนะครับก็จะมีผู้แทนนั้นมากนั่นเองนะครับ โอเคก็พอเข้าใจแล้วดังนั้นเนี่ยรัฐเนวาดาเนี่ยที่เรากำลังนับอยู่ตอนนี้นะครับตอนนี้ก็ Biden ก็นำอยู่ ต่อให้ Biden นะชนะเพียง1คะแนนนะครับ Biden ก็ได้ทั้งหมด6เสียงส่วน Trump ไม่ได้แม้แต่เสียงเดียวในรัฐนี้นั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยก็เลยต้องลุ้นรัฐนี้เป็นตัวชี้ชะตาว่าใครจะเป็นประธานาธิบดีนั่นเองโอเคคงพอเข้าใจวิธีการเลือกตั้งของอเมริกาคร่าวๆแล้วกันนะฮะ คราวนี้ ถ้าเกิดว่าเรามาดูว่าถ้า Biden ชนะล่ะนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะครับต้องเท้าความก่อนว่าโดยอดีตที่ผ่านมานะครับประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาทั้ง3ท่านที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นบิลคลินตันจอร์จ W. บุชนะครับแล้วก็บารักโอบามาเนี่ย ทั้ง3ท่านเนี่ยนะครับได้รับการเลือกตั้งสมัยที่2ทั้ง3ท่านดังนั้นเนี่ยแต่ละท่านเนี่ยอยู่กันมาคนละ8ปีทั้งนั้นนะครับแต่ก็มี Trump เนี่ยนะครับก็เพิ่งได้สมัยแรกนะครับแล้วก็มีวี่แววจะไม่ได้สมัย2นะครับดังนั้นนี่ก็จะเป็นประธานาธิบดีคน แรกในรอบ 3-4 คนที่ผ่านมานะครับที่จะไม่ได้สมัย 2 นั่นเองนะครับก็น่าจะเป็นโจไบเดนนะครับที่ได้ คราวนี้นโยบายของโจไบเดนเนี่ยมันก็มีความแตกต่างของที่ Trump ทำนะก็คือเรียกได้ว่าแทบจะตรงข้ามกันนะครับหลายๆสำนักก็มาวิเคราะห์กันนะครับ สำหรับประชาชนคนไทยนะครับก็อย่างเช่นผมเนี่ยต้องออกตัวก่อนว่าผมก็ไม่ได้ติดตามการเมืองสหรัฐมากขนาดนั้นนะครับแต่ก็พออ่านบทวิเคราะห์มาบ้าง เราจะไม่ค่อยคุ้นเคยนะเอาง่ายๆเหมือนเราอ่านข่าวเศรษฐกิจนะครับเราจะไม่ค่อยคุ้นเคยกับนโยบายของโจไบเดนเท่าไหร่นักนะครับเพราะว่าเราจะไม่ค่อยได้ติดตามเท่าไหร่นะครับ แต่คราวนี้เราจะค่อนข้างคุ้นๆกับ Trump มากกว่าเราจะรู้สึกว่า Trump เนี่ยก็คล้ายๆแบบ ค่อนข้างแบบเกรี้ยวกราดนิดนึงนะครับก็มีทะเลาะกับชาวบ้านไปเรื่อยๆนะครับ โจไบเดนเนี่ยนะครับนโยบายที่เขาจะใช้เนี่ยนะครับค่อนข้างแตกต่างจาก Trump พอสมควรเลยนะครับหลักๆเลยก็เรื่องของภาษีนะครับเรื่องของการ เพิ่มภาษีมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นภาษีนิติบุคคลเองก็ตามนะครับภาษีของประชาชนเองก็ตามนะครับและอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากคือเรื่องของนโยบายของน้ำมันนะครับว่าทางไบเดนจะอย่างไรบ้างเอาที่เกี่ยวข้องผมก็ขอจะ scope เฉพาะที่เกี่ยวข้องกับหุ้นในประเทศไทยดีกว่านะครับ เพราะว่าเราคงไม่ได้ไปแตะเรื่องนโยบาย healthcare ของประชาชนของอเมริกาขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เป็นประชาชนอเมริกานะครับผมจะเอาประเด็นที่มันเกี่ยวข้องกับการลงทุนแล้วก็ภาวะทั่วไปของที่ในตลาดหุ้นไทยดีกว่านะครับ โอเคนะครับ คำถามคือแล้วทำไมเราต้องสนใจประธานาธิบดีอเมริกาด้วยนะครับเนื่องจากว่าอเมริกาเนี่ยเป็นประเทศมหาอำนาจนะครับดังนั้นเนี่ยการที่นโยบายต่างๆของอเมริกาเนี่ยย่อมส่งผลกระทบต่อการค้าและเศรษฐกิจของโลกใบนี้แน่นอนนะครับอย่างที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็น Trump เนี่ยเกิด trade war เราจะเคยได้ยินคำว่า trade war นะสงครามการค้ากับทางจีนนะครับเพราะว่า Trump เนี่ยใช้นโยบาย American First นะครับคำว่า American First เนี่ยหมายความว่าในการนโยบายต่างประเทศต่างๆเนี่ย ทางอเมริกาเนี่ยต้องเป็นฝ่ายได้เปรียบนะดังนั้นหลายๆอย่างเนี่ยเขาก็จะ shift กลับมาเป็นฝั่งอเมริกามาผลิตฝั่งอเมริกาแล้วก็กีดกันคู่แข่งไม่ว่าจะเป็นทางจีนซึ่งทางอเมริกาเนี่ยก็เสียดุลการค้าให้กับจีนค่อนข้างเยอะทุกท่านจะสังเกตนะครับว่าสินค้าต่างๆบนโลกใบนี้เนี่ยล้วนแต่ผลิตที่จีนทั้งนั้นนะอเมริกาเนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่าแหล่งผู้บริโภคนะครับก็คือซื้อของจากจีนเข้าไปนะทำให้อเมริกาเนี่ยเสียดุลเสียเปรียบดุลการค้ามากยิ่งขึ้น เอาล่ะในเมื่อ Trump ใช้นโยบาย American First เนี่ยก็ทำการ trade war ก็คือทำการตั้งกำแพงภาษีขึ้นมาต่างๆนะครับ แล้วก็นโยบายต่างประเทศหลายๆประเทศก็เช่นตัดสิทธิ์ GSP ของเรานะครับก็คือการที่จะส่งออกอะไรไปเนี่ยนะครับก็จะมีกำแพงภาษีมากขึ้น อันนี้เรื่องปกตินะครับ คราวนี้มาดูเรื่องนโยบายที่ทางไบเดนกับ Trump ต่างกันนิดนึงก็คือว่า Trump เนี่ย จะเน้นลดภาษีบุคคลธรรมดาแล้วก็ภาษีนิติบุคคลนะครับ ก็จากภาษีนิติบุคคลเนี่ยก็จะประมาณ 21% ถือว่าน้อยมากนะครับ ลดลงมาค่อนข้างเยอะนะครับส่วน Biden เนี่ยก็จะปรับเพิ่มภาษีนิติบุคคลนะครับส่วนภาษีบุคคลธรรมดาก็คือภาษีอย่างคนทั่วไปนะครับอย่าง Trump เนี่ยก็ลดลงมานะเหลือที่ 37% ส่วน Biden เนี่ยออกนโยบายว่าคล้ายๆว่าเก็บเงินคนรวยเพื่อมาช่วยคนชั้นกลางแล้วก็ช่วยคนจนมากยิ่งขึ้นก็ทำให้ Biden เนี่ยมีความจำเป็นต้องขึ้นภาษีคนรวยนั่นเองก็คือจะภาษีเพดานเนี่ยบุคคลธรรมดาจะเพิ่มขึ้นไปที่ 39.6 อันนี้ผมเท้าความก่อนนะว่าเกิดอะไรขึ้น คราวนี้ พอภาษีมันเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับทุกคนก็คงเขาทราบแล้วว่าถ้าเราเป็นประชาชนอเมริกาลงทุนในอเมริกาทำธุรกิจในอเมริกานะครับซื้อหุ้นในอเมริกาเนี่ยแล้วเรามีกำไรเนี่ยครับ ทำธุรกิจต่างๆแล้วมีกำไรเนี่ยเราต้องมีภาระด้านภาษีสูงขึ้นโดยเฉพาะคนมีเงินเยอะๆที่พอเข้าใจแล้วนะครับ ต้องบอกก่อนว่าตลาดหุ้นอเมริกากับของไทยไม่เหมือนกันนะครับตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยมันจะเสียเขาเรียกว่าภาษี capital gain ด้วยนะถ้าเกิดว่าเราลงทุนแล้วได้กำไรเนี่ยต้องเสียภาษีด้วยแต่ของไทยเนี่ยนะครับ ถ้าได้กำไรก็ถือเข้ากระเป๋าได้เลยไม่ต้องเสียภาษีนะจะไม่เหมือนกันแล้วนะครับแต่ละประเทศไม่เหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยคือพอ นักลงทุนอเมริกาต่างๆคงทราบแล้วว่าต่อไปนี้นะครับเราจะต้องเสียภาษีมากยิ่งขึ้นนะครับเงินเนี่ยมันก็จะต้องไปหาแหล่งที่มีความคุ้มค่ามากยิ่งขึ้นนะครับจากอเมริกาเนี่ยเราจะสังเกตว่าวันที่ผมอ่านเนี่ยคือวันที่5ก็คือตลาดหุ้นไทยเนี่ยวันที่5เนี่ยนะครับ5พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหุ้นไทยเนี่ยขึ้นค่อนข้างมากนะครับ 2-3% เนี่ยแบบโอ้โหบวกกัน40กว่าจุดนะครับไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนนะฮะในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่โควิดมาเนี่ยนะครับโอ้โหหุ้นไม่ได้บวกแรงมาขนาดนี้ค่อนข้างนานมากที่ไม่เห็นแบบนี้เห็นอารมณ์แบบประมาณนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยด้วยความคาดการณ์ที่ว่า Biden อ่ะจะชนะนะครับเขาก็เลยทางมีเม็ดเงินต่างๆเนี่ยนะครับ พร้อมเพื่อจะโยกมายังฝั่งเอเชียฝั่ง emerging market นะ emerging market คือรวมตลาดไทยด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยคือถ้าเกิดเราสังเกตนะวันที่5พฤศจิกายนนะครับก็คือว่านักลงทุนสถาบันเนี่ยนะครับซื้อหุ้นไปกว่า 6,000 ล้านนะดังนั้นเนี่ยนักลงทุนสถาบันก็เขาเรียกว่าเก็งว่าน่าจะมีเม็ดเงินเนี่ยเข้ามาฝั่งนี้มากยิ่งขึ้น ในเมื่อเรารู้ว่าจะต้องมีแน่ๆนะครับนักลงทุนสถาบันเนี่ยก็คล้ายๆว่าเป็นนกรู้ฮะก็ถือว่า action ได้เร็วฮะก็เลยทำการซื้อหุ้นไว้ก่อนจะสังเกตว่าหุ้นตัวใหญ่ๆขึ้น เยอะแทบทั้งนั้นเลยนะครับ โอเคนะฮะ คราวนี้เราก็รู้แล้วว่าต่อจากนี้นะครับก็จะมีเม็ดเงินนะจากฝั่งทางอเมริกาเนี่ยนะครับกระจายออกมาในต่างประเทศลงทุนต่างประเทศมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นโซนเอเชีย emerging market รอบบ้านเรานะครับแต่เราต้องไปดูก่อนว่าแล้วภาวะเศรษฐกิจเนี่ยเวลาเงินจะมาเนี่ยเขาต้องดูว่าเศรษฐกิจประเทศไหนมันดีบ้างก็ถึงจะเอาเงินไปลงถูกต้องไหมเพราะว่าเหมือนเราจะซื้อหุ้นเนี่ยเราพยายามเลือกหุ้นบริษัทที่ดีๆ เราต้องพยายามนึกก่อนว่าเฮ้ยแล้วหุ้นเนี่ยอย่างเช่นประเทศไทยเนี่ยมองว่าเป็นหุ้นตัวหนึ่งเนี่ยนะครับ ถือว่ามีเศรษฐกิจเนี่ยที่ดีหรือเป็นบริษัทที่น่าลงทุนเมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านไหมผมยกตัวอย่างเช่นสมมติอย่างเป็นเวียดนามมาเลเซียนะครับประมาณอินโดนีเซียฟิลิปปินส์อย่างเงี้ยนะครับเรามีอะไรน่าสนใจกว่าเขาไหมนะครับจะได้พอรู้ว่าจะมีเม็ดเงินเข้ามากระจายมากน้อยแค่ไหนนะครับเอาความเห็นส่วนตัวผมนะครับผมเชื่อว่าเม็ดเงินที่เข้ามาเนี่ยคงจะเข้ามาไหลเข้ามาไทยบ้างนะครับแต่คงไม่ได้เป็นประเทศหลักที่เขาจะเข้ามาในการลงทุนนะครับเพราะว่าประเทศเราเนี่ยความส่วนตัวผมเชื่อว่าเศรษฐกิจก็จะยังไม่ได้ฟื้นไปมากนะครับ โอเคนะฮะ หลังจากนั้นนะครับนโยบายด้านพลังงานนะครับก็คือว่า Trump เนี่ยนะครับก็จะเน้นด้าน น้ำมันนะครับส่วน Biden เนี่ยก็จะเน้นพลังงานสะอาดอันนี้ประเด็นสำคัญละที่เราจะหาธีมในการลงทุนนะฮะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดผมเชื่อว่าถ้า Biden ได้เป็นประธานาธิบดีนะครับราคาน้ำมันเนี่ยมันก็จะถูกกดดันไม่ให้สูงขึ้นเพราะว่า Biden เนี่ยเน้นพลังงานสะอาดการใช้น้ำมันเนี่ยก็จะน้อยลงนะครับ ในเมื่อการใช้พลังงานน้ำมันน้อยลงเนี่ยนะครับก็ demand ก็น้อยลงราคาน้ำมันก็จะถูกลงนะฮะแล้วหุ้นตัวไหนที่น่าสนใจ โอเคนะครับหุ้นตัวไหนที่น่าสนใจอันนี้ประเด็นสำคัญแล้วก็คือว่าหุ้นตัวที่ใช้น้ำมันเป็นต้นทุนในการผลิตสินค้าต่างๆนี่แหละเป็นตัวที่น่าสนใจ ถ้าใครกำลังดูถึงตอนนี้อยู่นะครับช่วยคอมเมนต์นิดนึงนะครับว่ามีหุ้นตัวไหนบ้างที่ใช้น้ำมันเป็นต้นทุนอันนี้ฟรีสไตล์ได้หมดเลยนะครับคือผมก็อยากจะให้ลองทุกท่านลองออกไอเดียว่าจะมีหุ้นตัวไหนบ้างที่ใช้น้ำมันเป็นต้นทุนนะครับซึ่งผมคงไม่ได้เอ่ยถึงชื่อหุ้นนะครับต้องบอกก่อนนะครับ คราวนี้คำถามคือแล้วหุ้นประเภทไหนบ้างล่ะผมมองได้อยู่2ธีมนะครับที่จะใช้น้ำมันเป็นต้นทุนนะครับอันที่1ก็คือว่าใช้น้ำมันเป็นต้นทุนในการผลิต สินค้าใช้น้ำมันเป็นต้นทุนคือตัวน้ำมันเองเลยครับเป็นตัวในการผลิตสินค้า เท่าที่ผมนึกออกเนี่ยก็จะเป็นพวกกลุ่มปิโตรเคมีผมอยากให้ไปโฟกัสพวกปิโตรเคมีขั้นกลางนะครับขั้นกลางนะครับขั้นกลางก็ผลิตพวกที่จะพวกเม็ดพลาสติกอะไรพวกนี้นะครับลองไปดูพวกนี้ผมเชื่อว่า demand การใช้พลาสติกเนี่ยมันเริ่มกลับมาดีขึ้นนะตามเศรษฐกิจที่มาเติบโตขึ้นเรื่อยๆ นะครับแล้วก็ต้นทุนน้ำมันเนี่ยมันลดลงทำให้ส่วนต่างราคาขายกับเขาเรียกว่าราคาต้นทุนเนี่ยเขาเรียกว่า spread นะครับมันจะดีขึ้นนะผมก็มีความเชื่อว่าหุ้นพวกนี้ก็ได้ประโยชน์นะเป็นธีมแรกนะครับ แล้วก็อีกธีมหนึ่งที่ใช้น้ำมันก็คือว่าใช้น้ำมันเป็นระบบโลจิสติกนะก็คือใช้น้ำมันในการเนี่ยขนส่งเลยนะครับก็คือต้นทุนในการขนส่งต่างก็คือน้ำมันเป็นต้นทุนหลักๆหรือใช้น้ำมันในการผลิตอะไรต่างๆพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นใช้น้ำมันในการผลิตไฟฟ้าอะไรต่างๆพวกนี้นะครับก็ถือว่า มีต้นทุนพลังงานที่ลดลง หรือว่าใช้พวกพลังงานพวกนี้ในการเอาผลิตสินค้าเช่นเอาไปเผากระเบื้องอะไรเงี้ยต้นทุนมันก็ลดลงนะก็ทำให้หุ้นพวกนี้ผมเชื่อว่าน่าจะได้ประโยชน์ทางอ้อมจากราคาน้ำมันที่ลดลงด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยธีมน้ำมันเนี่ยก็จะมองได้ เป็น2กลุ่ม นะก็คือกลุ่มแรกที่ใช้น้ำมันเป็นตัว product จริงๆนะผลิตจริงๆอีกตัวนึงก็คือใช้น้ำมันในการเติมเชื้อเพลิงต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นขนส่งนะครับหรือใช้ในการเผาเพื่อพลังงานความร้อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นธีมด้านพลังงานที่ผมค่อนข้างคิดว่าน่าจะเป็นธีมน่าลงทุนที่เกี่ยวข้องกับนโยบายของโจ ไบเดนนะครับ อีกธีมหนึ่งนะครับก็คือว่าผมเชื่อว่าสงครามการค้าเนี่ยมันก็จะยังมีต่อไป เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ก้าวร้าวเหมือนตอนที่ทำนะครับอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวของผมนะฮะ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีความอลุ่มอล่วยหรือความร่วมมือกันมากยิ่งขึ้นแต่เชื่อว่ามันก็ยังมีแหละ เพียงแต่ว่ามันจะผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นนะครับก็ดังนั้นเนี่ยก็ผมเชื่อว่าการส่งออก product บางอย่างที่เราจะส่งไปจีนนะครับในการพัฒนาหรือในการผลิตต่อเนี่ยน่าจะพอได้ประโยชน์มากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็ต้องไปเฟ้นหาว่าจะมีหุ้นตัวไหนบ้างที่จะส่งออกไปจีนได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะผมเชื่อว่าก็น่าสนใจมากขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นสรุปประเด็นเท่าที่ผม list มาเบื้องต้นก่อนนะครับคือตอนนี้ ผมก็นึกได้ประมาณนี้ก่อนนะครับว่าจะมีตัวไหนบ้างที่ได้ประโยชน์จากนโยบายของโจไบเดนนั่นเองนะครับ โอเค ฝากอีกนิดนึงแล้วกันก็คือว่านอกจากนโยบายของจากโจไบเดนแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีนโยบายอื่นอีกไหมที่เขาเรียกว่าหรือว่าธีมอื่นอีกไหมที่เราจะลงทุนในปี 2021 นั่นเองฮะว่าปี 2021 เนี่ยนะครับเราจะลงทุนอะไรต่อไปบ้างเพราะว่าตอนนี้มันก็จะหมดปี 2020 แล้วขอมองข้ามไปปี 2021 เลยดีกว่านะครับ เอาความเห็นส่วนตัวก่อนดีกว่าผมก็อยากให้คลิปนี้เนี่ยนะเป็นคลิปในการบันทึกความเห็นส่วนตัวผมนะตอนช่วงนี้นะครับว่าผมมองตลาดหุ้นยังไงบ้างแล้วพอผ่านไปหลายๆเดือนเนี่ยผมกลับมาย้อนมาดูใหม่เนี่ยไอ้สิ่งที่ผม คิดไว้เนี่ยมันถูกบ้างไหมนะครับหรือว่าผิดแบบหักปากกาเซียนไปเลยก็จะได้ มาลองดูกันนะครับเพราะว่าอนาคตมันก็อะไรเกิดขึ้นได้นะครับ เอาความเห็นส่วนตัวผมแล้วกันนะฮะ ส่วนตัวผมเชื่อว่าภาวะ โรคโควิดนะครับในบนโลกใบนี้เนี่ยผมก็เชื่อว่าก็ยังดำเนินต่อไปเรื่อยๆเพราะว่าอย่างในอเมริกาตอนนี้เวฟ2ก็ถือว่าค่อนข้างรุนแรงนะครับส่วนของในไทยผมเชื่อว่าถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยก็ถือว่าคิดว่าน่าจะคุมสถานการณ์อยู่ ตราบใดที่เรายังไม่ได้เปิดรับนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าสถานการณ์โควิดของเราเนี่ยก็ยังอยู่ได้ควบคุมได้นะประเทศไทยก็ถือว่าเป็น จุดไข่แดงที่ไม่ได้มีการแพร่ระบาดของโควิดก็ถือว่าก็ต้องให้เครดิตกับทางประเทศไทยทาง ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับที่ดูแล ด้านโควิดได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ด้านเศรษฐกิจเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างเหนื่อยมากนะครับที่บอกเลยว่าเหนื่อยมากจริงๆเพราะว่า เศรษฐกิจเราก็ไม่ค่อยได้ดีมากนะครับ จากสมัยก่อนเนี่ยเราจะมีเงินจากมีเม็ดเงินจากนักท่องเที่ยวเข้ามาจากนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยนะครับทำให้เรามีเงินเติมเข้ามาในเศรษฐกิจการส่งออกเราพอไปได้นะครับแต่พอตั้งแต่มีโควิดเนี่ยการท่องเที่ยวนี่คือศูนย์เลยนะครับไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเลยเนี่ยดังนั้นเนี่ยธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวเนี่ยก็จะค่อนข้างเหนื่อยนิดนึงนะครับ โอเคในเมื่อผมมองว่าภาพของปีหน้าก็อาจจะยังเศรษฐกิจก็ยังไม่ค่อยได้ดีมากนะครับ ก็ธีมในการลงทุนผมก็จะมองเช่นธีมแรกเลยก็คือว่ามองข้ามวิกฤตตอนนี้ไปเลยนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ย เราจะเกิดวิกฤตใหญ่กว่านี้อีกไหมนะครับหรือว่าตอนนี้มันก็วิกฤตแล้วนะครับเราก็ไม่แน่ใจนะครับแต่เอาล่ะผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าทุกวิกฤตมันย่อมมีวันจบแน่นอนนะโควิดเดี๋ยวมันก็จบนะครับแต่ไม่รู้ว่าจบสั้นจบยาวนะครับทุกอย่างเนี่ยมันจบแน่ๆอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยก็คือว่าถ้าเรามองยาวข้ามวิกฤตตรงนี้ไปนะครับมันก็จะมีหุ้นหลายๆตัวนะครับที่ราคาลงมาอยู่ในโซนถูกที่น่าสนใจมากหุ้นใหญ่ๆหลายๆตัวเนี่ยที่เราไม่เคยเห็นว่ามันจะถูกขนาดนี้ไม่ว่าจะเป็นหุ้นที่เราค่อนข้างชอบในอดีตไม่ว่าจะเป็นหุ้นกลุ่มโรงพยาบาล กลุ่มสนามบินนะครับจะเรียกกลุ่มก็ไม่ได้นะครับแล้วก็กลุ่มค้าปลีกพวกนี้นะครับที่ราคาลงมาค่อนข้างเยอะพวกนี้นะครับผมเชื่อว่าถ้าเราลองเฟ้นๆหาดีๆเนี่ยนะครับแล้วถือยาวอดทนกับมันหน่อยเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าในระยะยาวเนี่ยหุ้นพวกนี้น่าจะกลับมาได้นะครับ แต่ต้องคอยเช็คระหว่างทางนะครับว่ามีอะไรจะทำให้พื้นฐานเปลี่ยนหรือไม่นั่นเองนะครับ อีกธีมหนึ่งที่ผมอยากแนะนำอยากเชิญชวนให้ลงทุนก็คือว่าเป็นธีมเน้นหุ้นที่ปันผลดีๆนะครับปกติเนี่ยถ้าเป็นว่าปกติเนี่ยหุ้นที่ปันผลประมาณดีๆก็ประมาณสัก 5% 6% ขึ้นไปเนี่ยนะครับผมถือว่าค่อนข้างคุ้มค่าละ เราจะหาหุ้นที่เขาเรียกว่าไงอ่ะ มันจะเป็นหุ้นที่คุณภาพไม่ได้ดีมากนะเพียงแต่ว่าไม่ได้เติบโตมากแต่เพียงแต่ว่าธุรกิจก็ไม่ค่อยได้ไปไหน แต่กระแสเงินสดโอเคก็เลยจ่ายปันผลได้เยอะหน่อยนะธุรกิจนี้เราก็ถือได้แต่เงินปันผลแล้วก็ไม่ค่อยได้ capital gain อะไรมากนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยทุกท่านลองสังเกตดูนะมันจะมีหุ้นใหญ่หลายๆตัวเนี่ยที่ตกลงมาเยอะ คือเป็นหุ้นที่คุณภาพโอเคแต่ปีนี้กำไรอาจจะไม่ค่อยดีต้องเข้าใจก่อนนะฮะคือปีนี้กำไรไม่ค่อยดีอยู่แล้วล่ะปันผลก็น้อยเพียงแต่ว่าในภาวะปกติเขาเนี่ยเขาเคยจ่ายปันผลมาเท่านี้ แต่เนื่องจากว่าในอดีตเนี่ยราคาเขาแพงมาก ก็เลยทำให้เปอร์เซ็นต์ยิวก็คือว่าอัตราเปอร์เซ็นต์เงินปันผลเนี่ยต่อราคาหุ้นมันน้อยเช่นประมาณ 2% 3% ซึ่งผมถือว่ามันน้อยมากนะครับก็เลยไม่ได้คิดจะสนใจเอาเงินปันผลอะไรเลยนะก็ตัดทิ้งไป แต่วันนี้นะหุ้นหลายๆตัวเนี่ยครับตัวใหญ่ๆพวกนี้ ลงมา ถ้าจ่ายปันผลกลับมาจ่ายปันผลได้ตามภาวะปกติ ไม่ได้บอกว่าปีนี้นะครับไม่ได้บอกว่าปี 2020 จะจ่ายปันผลได้ตามนั้นนะเพราะซึ่งกำไรเขาน้อยซึ่งไม่น่าจ่ายได้อยู่แล้วนะครับถ้าเรามองไปปี 21 หรือปี 22 เอาเป็น 22 เลยก็ได้ครับปี 22 หรือปี 2565 ประมาณนี้ปี 65 เนี่ยครับถ้าเขากลับมาจ่ายปันผลได้เท่ากับปีที่แล้วหรือปี 62 เนี่ยนะครับคือกลับมาภาวะปกติเนี่ย ราคาแถวนี้เนี่ยนะครับมันได้ยิวประมาณ 5% บวกๆ 5% ขึ้นไปทั้งเลยนะครับตอนนี้เราก็ต้องไปพยายามหาหุ้นพวกนี้นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นหุ้นใหญ่ที่คุณภาพดีที่โอกาสในการซื้ออ่ะมัน นานๆมีทีจริงๆนะผมว่านานๆมีทีจริงๆที่เราจะได้หุ้นใหญ่ที่แบบปันผลคุ้มค่า 5% ขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับแต่ต้องอดทนนิดนึงนะครับเพราะว่าปีนี้ปันผลอาจจะยังไม่ได้แต่ปีหน้าก็จะเริ่มดีขึ้นและปี65ถ้าสถานการณ์คลี่คลายเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆตัวเนี่ยน่าจะกลับมาปันผลได้คุ้มค่ามากยิ่งขึ้น แล้วซื้อในราคาที่คุ้มค่าแบบนี้นะครับก็อาจจะยังพอมี Capital Gain เนี่ยแถมขึ้นมาให้ได้หน่อยหนึ่งนั่นเองนะครับ โอเคนะอันนี้ก็จะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับก็ถ้าชอบก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้ถือว่าเป็นหนึ่งความเห็นที่อยากฝากพี่ๆเพื่อนๆนักลงทุนเนี่ยนะครับเอาไปลองพิจารณาดูนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามี แนวคิดอะไรนะครับหรือว่าอยาก discuss หรืออยากเรียกอะไรถกปัญหาถกประเด็นต่างๆก็ฝากคอมเมนต์ไว้ได้นั่นเองนะครับ โอเคนะครับหรือถ้าเกิดว่าขออนุญาตแนะนำคอร์สนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าท่านใดเนี่ยสนใจวิธีการลงทุนหุ้นแนวพื้นฐานหรือว่าแนว VI เนี่ยนะครับผมก็จะมีคอร์สการลงทุนหุ้นแนว VI ไว้ให้นะครับ ก็เนื้อหานะครับก็เป็นแบบออนไลน์9บท75คลิปใช้เวลาเรียนเนี่ยประมาณ4วันเต็มๆนะครับเหมือนดูซีรีส์เลยแต่เป็นการดูซีรีส์เพื่อการลงทุนของตัวเองนะครับ ราคาย่อมเยาวมากนะครับเพราะว่าผมตั้งใจทำราคาให้ทุกท่านเนี่ยสามารถซื้อได้นะครับแล้วก็เป็นพื้นฐานที่ดีในการลงทุนนะครับใช้เวลาประหยัดเวลากว่าการอ่านเองนะครับแล้วก็ง่ายกว่าการอ่านเองด้วยนะครับถ้าเกิดว่าต้องเอาไปซื้อหนังสือเนี่ยนะครับราคาคอร์สเนี่ยก็ถือว่าถูกกว่าการไปซื้อหนังสือเยอะเลยนะครับแล้วต้องเสียเวลาอ่านด้วยนะครับผมก็สรุปมาให้แล้วนะครับ ก็ถ้าเกิดสนใจนะครับก็ทักไลน์มาตามในนี้ได้เลยนะครับอยู่ด้านล่างนะครับ หรือถ้าเกิดว่าสนใจอยากเริ่มต้นลงทุนแบบจริงจังมากยิ่งขึ้นนะผมก็จะมีคอร์สหลักด้วยมันจะเป็นอ่านงบการเงินนะครับงบกระแสเงินสดแล้วก็การประเมินราคาหุ้นนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นการเอาอธิบายพื้นฐานแล้วก็เทคนิคในการใช้งานจริงนะครับเพราะว่าส่วนตัวผมก็ลงทุนเองจริงนะครับแล้วผมก็ค่อยๆปรับปรุงประยุกต์แล้วก็จนใช้งานจริงนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็จะอธิบายตามหลักการที่ใช้งานจริงๆเลยนะครับเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยสามารถได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่ครบถ้วนนั่นเองนะครับ โอเคนะก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากนะที่ติดตามในคลิปนี้นะครับไว้มีโอกาสหน้านะครับว่าอยากให้ผมทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างก็ฝากคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะมาอัดคลิปใหม่ๆอ้ออย่าลืมนิดนึงนะครับถ้าเลื่อนลงไปข้างล่างๆนะครับก็จะคำอธิบายครับผมก็จะมีของขวัญแจกไว้ให้พี่ด้วยนะครับลองติดตามดูว่าคลิปนี้จะเป็นของขวัญชิ้นไหนนะครับก็ลองติดตามดูนะครับแล้วก็ ลองทักทายเข้าไปดูได้นะครับ ในคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านมากที่ติดตามนะหากชอบฝากกดไลค์ฝากคอมเมนต์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับวันนี้คงไปแล้วนะครับขอบคุณท่านมากแล้วเจอกันในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ